สวัสดีครับ วันนี้พามาดูกล้องวงจรปิดหน้างานนะครับ ที่นี่ติดตั้งกล้องทั้งหมด แปด ตัวครับผม เป็นระบบกล้องดิจิตอลเดินด้วย สายแลนนะครับ แล้วก็เป็นกล้องยี่ห้อ Hikvision นะครับ มีตัวสวิตช์นะครับเป็นลู่เจีย แล้วก็ที่นี่ก็ใช้ตัว Wi-Fi นะครับ เป็นของลู่เจียเหมือนกันเป็น Wi-Fi หก นะครับ ควบคุมระบบ network ด้วยตัว MikroTik นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันครับ ที่นี่ก็ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ มีตัว MikroTik นะครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมระบบ งานกล้องทั้งหมดนะครับ MikroTik นะครับ แล้วก็มีเครื่องบันทึกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบัตร Channel ของ Hikvision นะครับ <coughs> แล้วก็มีตัวสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์ก็ใช้จ่ายระบบ network ภายในบ้านนะครับ อันนี้ก็เข้าหัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทดสอบระบบในการใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ตัว MikroTik ก็เชื่อมต่อมาจาก เน็ตของ เอ ไอ เอส นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ต่อเป็น ดี เอช ซี พี นะครับ เป็น เป็น ดี เอช ซี พี นะครับ เข้ามาที่ MikroTik MikroTik ก็เป็นตัวกระจายระบบ network ทั้งหมดนะครับ ควบคุมด้วยตัวนี้นะครับ ก็ข้อดีของ MikroTik ก็คือมี firewall นะครับ ก็สร้างความปลอดภัยให้กับเจ้าของบ้านนะครับ ตรงนี้แล้วก็ทุกอย่างก็วิ่ง นะครับ เข้าไปที่ MikroTik ทั้งหมดเลย ทั้งตัวนี้ด้วย ตัวสวิตช์นี้ใช้ของลี่เจียนะครับ ใช้ของลี่เจีย ก็ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ตัวลี่เจียสวิตช์ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ พอร์ต P เป็นยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ พอร์ตธรรมดานะครับ ไม่ใช่ พี โอ อี แล้วก็มี Wi-Fi ครับผม ตัว Wi-Fi ของลี่เจียมีสองตัว มีชั้นหนึ่งและชั้นสอง